ฮัลโหล test เย้ หลังจากที่ไม่ได้เล่นโซเชียล Socialcam ไปนานมาก <laughs> ร้องเพลงดีกว่า อาจจะสาย ที่ฉันเพิ่งจะคิดได้ สิ่งที่หาย และไม่อาจย้อนวันคืนมาใหม่ โอ้วันนั้น วันที่เราพบกัน และวันที่เรารักกัน โอ้วันนั้น อยากจะกลับไปเหลือเกิน อยากให้เธอรู้ ว่าเพลงนี้ถูกเขียนออกมาหลังจากวันนั้น ฉันมีความสุขทุกเวลาเหมือนฝัน ไป และอยากให้รู้สิ่งที่ฉันเก็บมันไว้ข้างใน ช่วงชีวิตที่เคยมีเธอ คือช่วงเวลาที่ฉันเป็นสุขในหัว ใจ